ไก่ทอดเล
หืมกลิ่น KFC เว้ย
เฮ้ย
อือหือ
และผู้ชนะในครัวคุณโอ๋เทปพิเศษนี้นะฮะ ในรูปแบบรายการใหม่ของเรานี้ก็คือ จานนี้ครับผม
ประกาศ The Snack ลงคลิปใหม่ 3 คลิป ทุกวันอังคารพฤหัสและวันอาทิตย์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมเชฟโอ๋กับครัวคุณโอ๋ครับผมและวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดเล เราจะไม่ทำแบบธรรมดาแน่นอนวันนี้ผมมีอาวุธใหม่เข้ามาประจำครัวเรา
อุ้ย เนี่ย <laughs> มีมุกมิบด้วย
นี่
เฮ้ย
แฮนแน่ อยากรู้อยากรู้อยากรู้ละสิ
เออ
โต๊ดเว้ยโต๊ดโต๊ด
ไม่ใช่
ฮะ
<laughs> มันไพ่แล้ว
นี่
เฮ้ย
ใครก็ไม่ซื้ออะไรมาให้กูเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้อาวุธใหม่ในการทำครัวของผมนะครับผมเราจะไม่ใช้อีโต้มีดทำครัวทั่วไปแล้วเราใช้พวกนี้ครับมีดเดินป่าบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ทำอาหารอย่างเดียวนะครับห้ามลอกเลียนแบบและนี่คือผู้ช่วยของผมนะครับผมปุ้งปิงปิงป่องแช่
เงียบกริบ
ไม่มี โอเคซึ่งวัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีเลใช่
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
แต่ทำไมถึงเลือกเล
ผมชอบกินเล
เฮ้ย
ชอบอันนี้
ไม่ก็ชอบกินเล
รสชาติไหนเจ๋งสุด
ก็แค่ชอบกินเล
คนดูได้อะไรจากการที่มึงมาแนะนำวัตถุดิบนะฮะ
ก็เลยเราจะเลือกเป็นรสชาติไหนก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วผมจะใช้นี่เลย บาร์บีคิว
อืม
นะฮะและต่อไปนี่ไก่
เกิด
นะครับใช้เป็น
ทำไมเราเลือกเป็นน่อง
ก็อยากจะเลือกน่อง
เพราะอะไรละมันให้อะไรมันให้แบบ texture แบบไหนว่าทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงมันผสมกับเลแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงก็ให้ข้อมูลตรงนี้คนดูเขาหน่อยสิเผื่อเขาเอาไปทำตาม
ก็อยากแค่กินน่องไก่อ่ะ
เออ
อยากกินน่องไก่ผิดตรงไหน
มันไม่ใช่แค่
ก็คือไก่ทั้งเลย
นี่อะไรแล้วตรงนี้อะไรแล้วตรงนี้อะไร
ฮะไอ้นี่สะโพกไก่
สะโพก
สะโพกไก่
น่องกับสะโพก
แต่ผมใช้น่อง
อืม
ก็เนี่ยไงแล้วทำไมไม่ซื้อแค่น่องแล้วซื้อสะโพกเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อเองวันนี้เราไปไข่ไก่
เริ่มยังไง ทำอะไรก่อนครับขั้นตอนแรก
ไม่ตอกให้ดูว่าเป็นไข่ไก่
แต่ไม่ได้ใช้หรือยังไง
ใช้นี่ตอกให้ดูไงว่าเป็นไข่ไก่
อืม
ต่อไปใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันอะไรที่มันทอดได้ใช้ได้หมดเลยนี่แป้งโกกิ
โกกี
โกกิ
ต่อไปเป็นพริกไทยแล้วก็กลวย
เกลือ
เกลือ
โอเคครับวัตถุดิบเราก็จะมีวันนี้เป็นเมนูที่ใช้ของน้อยที่สุดแล้วโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกครับผมไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอะไรมากครับผมเดี๋ยวเราจะนำไก่ครับผมมาเลาะเนื้อ
อืม
เอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อ
วิธีการเลาะของมันคือเราจะกรีดตรงที่มันเป็นหนังมันเป็นอะไรเงี้ยความจริงอ่ะคนไม่ชอบกินหนังก็ไม่ต้องเอาหนังก็ได้
แต่ถ้าคนชอบดูหนังอ่ะ
ก็นั่งดูหนังเพลินๆเนี่ยเปิดทีวีดู
อ๋อ
เพ
ทำไมต้องใช้มีดอย่างนี้
ก็ทำให้มันลำบากเฉยๆนิสัยของผมอ่ะชอบของมีคมอย่างแรกเลยแล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์เดินป่าเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้ชีวิตลุยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือไม่ได้เลาะแล้วลอกหนังออกมาจากตัว
ใช่ใช่
นั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
พอมีดแทงๆเข้าไปปุ๊บมันจะแยกออกจากกระดูกเห็นไหม
ทำอย่างนี้เพื่อ
เพื่อให้มันจับง่ายของเมืองนอกเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเอาไก่ปิ้นออกมาอยู่ข้างตรงหัวกระดูก
อืม
ของเราไม่ต้องเราดันมันขึ้นไปข้างบนก็พอ
เอาจริงคนใช้มีดไม่ชำนาญเนี่ยทำได้ไหม
ไม่ควรครับ เพราะมีดเดินป่าคมมาก
กรีดแบบไม่ต้องขาดใช่ไหมแค่กรีดบ้างให้มันเป็นร่องเฉยๆทำแบบนี้ไปเพื่อ
เพื่อให้มันติดกับแป้งกับเล
หมายถึงไอ้ส่วนผสมมันจะซึมเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น ส่วนตัวผมเองแล้วอ่ะผมชอบกินหนังกรอบๆด้วยเพราะนั้นผมเลยไม่ปิ้นมันกลับขึ้นไปข้างบนถ้าเกิดปิ้นมันขึ้นกลับไปข้างบนปุ๊บหนังของมันอ่ะ
ใช่
จะหลบอยู่ข้างใน
จะหลบอยู่ข้างในแล้วทำให้มันไม่กรอบซึ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่ชอบกินหนังเลาะหนังออกแล้วก็ม้วนเนื้อกลับไปได้เลยนะทำอย่างนี้ทุกอันนะครับสำหรับน่องไก่นะครับ
อืม
จริงๆเหนือกว่ารสชาติคือเรื่องของความสะอาด
ใช่ใช่ใช่จะทำอาหารอะไรต้องสะอาดไว้ก่อนเห็นอย่างนี้ทุกครั้งนะผมล้างมือตลอด
ใช่แต่ไม่ล้างมีดนะ
<laughs> มีดก็เอาไปฟันป่ามาแล้วก็
ล้างสิ
เนี่ยชอบพูดให้กูเป็นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยว
ไม่เอา
พี่ปิ๊ง
โอ้โหนี่ขนาดแกะยังต้องแบบ
<laughs> ใช้มีดอะ
ขยำ
ยากเลยนี่ไอ้โดดไอ้ยา
มือ
ขยำเลย
ให้มัน
ให้มันแหลก
อืม
ละเอียดพอไหม
เฮ้ยละเอียดอยู่นะ
ถ้าละเอียดไม่พอก็
<laughs> ก็คือซื้อน้ำมันมาเพื่อสิ่งนี้
ไม่ได้ใช้ทอดเลยนะ
เอามาทุบ
วัตถุดิบของเราเมื่อเตรียมเสร็จแล้วนะครับสัดส่วนเนี่ยพวกไข่แป้งกับเลเนี่ยเราใช้ไข่2ฟองกับปริมาณน่อง4น่องกับสะโพกที่เหลือเราจะเอาเกลือโรยใส่ไก่ใช้แค่1ช้อนชานะแล้วก็คลุกให้
อ่า
อืม
เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวก็ขยำ พริกไทยแค่โรยโปะๆครับเรื่องของพริกไทยเนี่ยมันจะให้เรื่องของความเผ็ดร้อน คราวนี้ถึงหน้าที่ของผู้ช่วยแล้วไปเติมน้ำมันในหม้อ
ไปปั๊มเหรอ
เอาน้ำมันใส่หม้อให้น้ำมันมันท่วมโอเคเสร็จแล้ววิธีนี้ใครก็ทำได้นะครับตีไข่
อ่า
ฮะ ง่ายไหมตีไข่ ใครก็ทำได้จริง ต่อมาเราก็นำไก่ที่ได้เนี่ยมาคลุกแป้ง
อ่า
แต่ก่อนที่เราจะคลุกเลใช่ไหมเดี๋ยวเราคลุกไข่เสร็จ เราคลุกเลแล้วทอดเลย
ทำไมต้องคลุกไข่ก่อนนะครับผม
ถ้าไม่คลุกไข่นะฮะมันจะไม่ไปจับกับเล
อ๋อ อันนี้คือเราเหมือนเครียดอะไรมาหรือเปล่ามันลงกันเลย
เครียดกับตัวเองมันอะ
เทอะไรนะ
บอกให้กูตำให้ละเอียดแล้วดูมึงทำเนี่ยไอสัตว์เกล็ดอย่างกระเบื้อง
เป็นก้อนเลย
บ้าป่ะเนี่ย
ก็บอกว่าอันนี้มันกินเล่นไง
อ๋อเป็นแครกเกอร์
ก็ต้องทายมันเหมือนกันแหละ
อ่ะ
ร้อยเรียบแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เราก็ทำการทอดกันนะครับผมไปดูทอดกัน มาเริ่มทอดกันเลยดีกว่าตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนแล้วก็หรี่ไฟกลางนะครับผมหรือไฟอ่อนเลยก็ได้เพราะว่าเนื่องจากเลเนี่ยมันทอดมาก่อนอยู่แล้วเมื่อมันโดนน้ำมันนะมันจะทำให้เลกรอบกว่าเดิมไวกว่าเดิมแล้วมันจะไหม้นะครับเพราะงั้นต้องใช้ไฟอ่อน
อืม อ๋อ
คาดว่าใช้ความร้อนประมาณนี้เนี่ยลงไปกี่นาทีได้พี่โอ
3-4 นาทีครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณ ทอดที3น่องเลย สำหรับหม้อนะครับ
โอ้โห
โอ้เชฟ
โอ้โหโอ้
โอ้
โอ้โห เป็นอะไรโอ้โหเร็วกันมากเลย
ผ่านหน้าไปนิดเดียว
เกิดขึ้นไวมาก
ต้องบอกก่อนว่าที่มันป้งป้างเพราะว่ามันมีน้ำนะไก่มันมีน้ำ
อ่า
ตอนนี้รายการผมนี่เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนรูปแบบนิดนึง
อ่า
ไม่ใช่แค่ทำอาหารชิมแล้วเห็นบอกว่าจะเอาร้าน
เอาเชฟ
เอาเชฟพ่อครัวคนอื่น
ที่มาทำเมนูเดียวกับพี่โอเนี่ยแหละ
ก็คือแบบเก่งกับผมเรียกงี้ดีกว่ามาทำแล้วก็มาประชันว่ารสชาติใครอร่อยกว่ากัน
แต่คนชิมอ่ะไม่ใช่พวกเราละจะเป็นไอ้นี่ผู้ยีนปอนจูนจัก ที่จะมาชิมแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็ให้ทายใช่ไหมว่าอันไหนเป็นของพี่โอ
อ่า อ่า
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน
โอเค
ไป โอเคครับผมเสร็จแล้วกับเมนูของเราแยกไม่ออกเลยอันไหนเป็นของใครนะครับผมเดี๋ยวเราเรียกกรรมการของเรามาชิมกันดีกว่าขอเชิญกรรมการครับ นี่
โอ้โห
กรรมการ
ย
นี่
โอ้โหเดาไม่ได้จริง ผมเดาไม่ได้
พ่อครัว
ทำไมทุกคนเงียบ
วันนี้ที่เป็นปริศนาเนี่ยจะยังไม่เปิดเผยตัว
โอ้โห
ใกล้ไปใกล้
เฮ้ยดมกันด้วย
หุยมันแบบ
มันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยปอนซื้อที่ไหนมาวะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อโต๊ะสวยนะ
ดูอาหารสิ
เป็นครัวคุณโอ๋รูปแบบใหม่ที่ค่อนข้างที่จะหนักใจของผมเหมือนกัน
ทำไมครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะแกล้งคุณได้ยังไงฮะ
จะแกล้งกูทำไม
เพราะมันผมไม่เห็นว่าอันไหนคือของคุณและอันไหนของเชฟนิรนามของผม บอกเลยครับนี่คือครัวคุณโอ๋รูปแบบใหม่ที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดและผมเชื่อมั่นเลยว่าไอโอมันทำอาหารอร่อยไม่สู้เชฟนิรนามหรอก
เฮ้ยผมก็เชื่ออย่างนั้น
ในเมื่อผมไม่มั่นใจในตัวไอโอแล้วก็ ในการชิมอาหารวันนี้จานที่อร่อยที่สุดถ้ามันเป็นจานของไอโอผมจะยอมโดนทำโทษแต่ถ้าไม่ใช่จานของมึง มึงโดนกูทำโทษโดนกูทำโทษ
ผมบอกเลยผมจะตัดสินสิ่งที่อร่อยที่สุดตอนผมโดนทำโทษผมก็จะเอาจานที่อร่อยที่สุดมาให้เพื่อนๆดูอ่ะ
เริ่มจากจานนี้ก่อนแล้วกัน
ดูหน้าตา
หน้าตามันเหมือนแบบเฮ้ยมัน concept ดีนะมันเหมือนพุ่มต้นไม้อ่ะ แต่ ผมไม่เคยเห็นไก่ที่ทำเป็นอย่างเงี้ยผมเคยไปที่เจิ้งโจวแล้วเขาจะเป็นลักษณะไก่และยัดข้าวแต่อันนี้เอา texture ของเล มาห่อหุ้มไก่พี่จะชิม
เฮ้ย
มีความนุ่มเฮ้ยมันเป็นไก่ที่นุ่มเว้ยอร่อยนะมีความหอมพริกไทยเล็กๆแล้วก็แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันมาปลายเว้ย
เฮ้ย
มาปลายด้วย
feel เครื่องเทศมาปลาย
เฮ้ย
feel เครื่องเทศจะมาปลายเฮ้ยไอ้นี่มันปากอาจารย์ว่ะ
น่ากินมากอ่ะ
ไม่ต้องคนอื่น
จิ้ม
ไม่ได้
น้ำจิ้มน่ากินมาก
มีกระเซ็นเริ่มมีกระเซ็น
น้ำจิ้มมีความหวานอมเปรี้ยวผมไม่สามารถเปรียบได้นะว่ารสชาติมันเหมือนกับอะไรเพราะมันเป็นน้ำจิ้มรสชาติต้นตำรับของอันนี้จริงๆ
เข้ากันไหมกับตัวไก่
เรียกได้ว่ากลมกล่อม
กลมกล่อม
ถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้ผมขอจดโน้ตไว้ก่อนนะ
เฮ้ยจดอะไรของเขา
มึงมีอะไรให้จดนะ
เอากูคอมเมนต์ไงเฮ้ยจน
ทำอะไร
พยายามดมกลิ่นอ่ะ
สำหรับคนที่รอในร้านอาหารอันนี้ถือว่าแบบความสวยงามอันนี้ค่อนข้างที่จะดี มีความ create
จัดจานโหด
กินเลย
เป็นไง รสชาติเป็นไงบ้าง
เหมือนที่ผมเคยกิน
ไม่ใช่อันนี้
ตัดเลย
เขาให้กิน
ไก่ที่
เหมือนกันเลยว่ะทำรูปทรงเหมือนกันเลย
แต่ผมรู้สึกว่าสีอันเนี้ยมันมีความน่ากินกว่าว่ะ สีมันนี่กว่า
ดูเหลืองกรอบกว่านะ
กลิ่นเป็นกลิ่นไก่ในอุดมคติของผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ไก่แต่ละคนในอุดมคติแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
texture อันนี้จะนุ่มร่วนนี้ไม่ได้
อันนี้
จะมีความหนึบกว่า มีความหนึบแต่ว่าไก่มันแน่นผมไม่รู้ว่าเขาใช้ไก่จากไอ้นี่หรือเปล่า
ไก่เหมือนกันผมเป็นคนไปซื้อไก่ที่เดียว
แต่รสชาติอันนี้เข้มข้นกว่า
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นกว่า texture ของมันอ่ะค่อนข้างคุ้นเคยแล้วมันเข้ากับปากผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งใหม่
รีบชิมดีกว่าเนี่ยแล้วคนชิมรอนานแล้วหิวแล้ว
เหลือหลายคนเหลือหลายคน
กรอบกรอบเลย
เรียกได้ว่าเอาหมดอ่ะ
เนี่ย ไม่เหลือให้คนอื่นแล้ว
เก็บไว้ในใจ
ต้องขอบคุณแม่ประนอมครับ
ผมขอชิมจานนี้ผมรู้สึกจานนี้มันเหลืองกรอบมากเว้ย
ขอกินเลได้ไหม
ได้กินได้
ขอกินเลหน่อยมันหิวมากเลยตอนนี้
ไม่มีน้ำจิ้มนะครับ กลิ่น KFC เว้ย
นี่ขนาดเป็นหวัดนี่ขนาดเป็นหวัดเนี่ย
นี่เชื่อตัดสินใจยากจริงว่ะ
เนื้อในมันแน่นมาก อันนี้มีความเค็มเดี๋ยวผมลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับ แยกไม่ออกเลยว่าไอ้ texture เลที่ใส่มา มันคือเลหรือทุเรียนทอด
มันไปไกลแล้ว
หน้าตาเหมือนทุเรียนทอดแต่รสชาติไม่ใช่จิ้มเหมือนจิ้มไก่แม่ประนอมมาดีมาก
ไก่สีชัง
อันนี้มันจะกลิ่นไม่เหมือน KFC แล้ว เอียมาไป
มันมาไป
ฉ่ำจนแบบกินไม่ติดฟันอ่ะผมก็ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นหอยโอ๋โอ๋ใจชื้นเลยนะเนี่ยอย่าไปพูดกันสิ
ดูจากหน้านี่ไม่น่าจะใช่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำจิ้ม
ไป
น้ำเนื้อ
เฮ้ยยกซดเลยไหม
เฮ้ยน้ำจิ้มมันมีน้ำส้มสายชูเว้ยแล้วก็มีความหอมของน้ำมัน
หวาน
คุณไม่ตัดสินใจยาก
ตัดสินใจยากจริง
ประสบการณ์การชิมไก่มา20
หั่นเอาก็ได้หั่นเอา
อย่าเอาเนื้อไปสิ
ต้องกินหนังนะ
เพราะ texture ที่มันเป็น recipe ของวันนี้มันคือตัวหนังไก่นะที่มันหุ้มอยู่เนี่ย
อ๋อ
ที่ดีมั้ง
มีความมันๆนะกลิ่นเริ่มมาตอนแบบเคี้ยวไปแล้วพักหนึ่ง
นี่ตัดสินใจยากจริง
คือแบบความฉ่ำของมันอ่ะมันนิดนึงอ่ะของเลใช่ไหมแล้วมันตัดกับน้ำจิ้มที่มันแบบอมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะมันพอดีจานนี้ถือว่าพอดี
นัวแล้วนัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าจานไหนของใคร
KFC เลยนะ
กินแบบจูนแดกอย่างเดียวเลยกินอย่างนี้ไม่อธิบายเลย
จูนชอบกินไก่นิ่มจูนอะชอบเนื้ออันนี้แต่ชอบหนังอันนี้งงไหม
เอาละสิ
ถ้าเอาหนังอันนี้มาประกบกับเนื้อของอันเนี้ยจะ perfect มาก
กรอบนอกฉ่ำใน
คือเอาง่ายๆถ้าจูนเลือกอะจูนคงเลือกจานเนี้ยแล้วก็เขี่ยหนังทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวให้กรรมการ
วางส้อมไปที่จานที่ตัวเองคิดว่าจานนั้นเด็ดสุด
จูนก่อน
คือถึงแม้จูนจะชอบไก่นิ่มก็จริงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่นึกออกไหมมันก็นิ่มเหมือนกันแค่แบบขาดไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นถัวเฉลี่ยคะแนนกันแล้วให้อันนี้
เฮ้ย
มาแล้วจานนี้
อย่างที่บอกครับมันมีความเข้ากันอย่างลงตัวและความกรอบของไก่ทอดไก่ทอดก็คือไก่ทอดผมเลือกจานนี้นะ
จานนี้นำไปแล้วนะจานนี้นำไปแล้ว
กินอย่างเดียวเลย
ของผมชอบความแปลกใหม่แล้วก็เขาเรียกว่าชอบนวัตกรรมทางอาหารเป็นนวัตกรรมใหม่ทางอาหารที่มันได้ความรู้สึกนะจริงๆพอกินไปปุ๊บแล้วมันแตกปุ่มขึ้นมาซึ่งผมขอเลือก อันนี้ครับ
เฮ้ยมีโยกว่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
หนักใจแล้ว
แต่ผมชอบอันนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
มันมีความแปลกใหม่แล้วแบบมันกลิ่นของพริกไทยมันหอมเบาๆอันนี้มันจะมีความฉุนของเครื่องเทศนิดนึงฉุนจนแบบ เสียรสชาติไก่ไปนิดเดียว
นิดเดียว
ผมเลยชอบอันนี้ครับ
เอาละ
กำเหมอวะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะคนตัดสินคนตัดสิน
คนตัดสินไอ้ทอย
ทอยมา
ไอ้เชี่ยหนักใจเลย
แต่ทอยเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะ
รู้หมดแล้วว่า
ฉะนั้นอย่าลำเอียงนะต้องไม่ลำเอียงนะ จานฉ่ำกับจานไม่ฉ่ำ
มันมีกลิ่นเครื่องเทศนะ
กินรสอยู่
มือไม่
ผมว่าผมได้แล้ว
เฮ้ย
จานที่ทอยเลือกจะเป็นจานไหนครับน้องทอย
ผมเลือกจากรสชาติที่ผมโปรดปราน
แย่
ซึ่งมันถูกใจผม
ถูกใจเลยอันนี้ถูกใจเลยแน่นอนนะ
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว วางช้อนเลยครับ
นี่ครับ
อาจารย์ตัดสินแล้วนะอาจารย์ตัดสินแล้วนะ
เดี๋ยวให้พี่ปิ๊งเฉลยแล้วกันว่าจานไหนเป็นของผมแล้วกัน
โอเค
ไปสองมือละ
และผู้ชนะ ในครัวคุณโอเทปพิเศษนี้นะฮะในรูปแบบรายการใหม่ของเรานี้ก็คือ จานนี้ครับผม
รู้แล้ว รู้แล้ว
ย้ำอีกทีคนดูรู้ว่านี่คือจานนี้ไงอันนี้ไงและจานนี้ก็คือของเชฟ
นิรนาม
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 เชฟโอครับ
อันนี้ก็เป็นของเชฟนี่นะเพราะอันมันอร่อยกว่า
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่าทำไมตรงนี้มันถึง
เขาแก้ตัวเขาแก้ตัว
ไม่เพราะว่า จานนี้ครับ แต่จานทำต่างกัน1 ชั่วโมงจานนี้พักความร้อน ซึ่งเมื่อพักความร้อนไว้ไอ้ความชุ่มมันจะค่อยๆหายไป ของไม่เยอะ30 วิ
โอ้โห
เดี๋ยวครึ่งนาทีเลย
อันนี้คือมึงกินไปแล้วเหรอทำไมกินหรือกินน้ำจิ้มทำไมฟันเหลือง
กูขัดขมิ้น พร้อมยัง
เป็นอะไรกันนะ
มึงเป็นอะไรกัน
เยอะเลือกของอร่อยแต่ต้องมากินอะไรเนี่ยเราแม่งรายการนี้เป็นคอนเซ็ปต์ยังไงวะ
มาดิ30 วิ เข้ามา เอาใครได้พอกัดได้กัดกัดได้กัด กัดไหม เอามือเอาไปเลย
แบรนด์ไม่ไหว ไม่ไหวเลย
น้ำลายยืดเลย
วิพอ15 วิพอ
ไก่ดิบมันคือไก่ดิบ
โอ้โหเสียง
5
เขียวไปเขียวไปเขียวไป
9 10
ไปไหน
โอเคครับผมสำหรับเชฟโอในวันนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมคลิปใหม่มาแล้ว ทุกวันอังคารพฤหัสอาทิตย์ อย่าลืม
ก็คลิปเนี้ยคลิปใหม่
ใช่ไงมันมาวันใหม่ไง โอเคครับเจอกัน EP หน้า
ครับ
ไป